สำหรับคลิปนี้นะครับนำเอาคาปาแรงๆ ราคาไม่แพงนะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมในการพิจารณาซื้อครับ ร้านนี้แน่นอนครับผม ปลอดภัยหายกังห่วงครับผม ร้านเก่งแฮมครับไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ FC พร้อมกับท่านผู้ชมครับผม พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็เป็นงานทฤษฎีอีกแนวหนึ่งครับผม มาแนะนำตัวเก็บประจุนะครับว่าง่ายๆครับผมนะที่เราใช้กันประจำทุกๆงานประกอบ Power Amp ครับผม ไปรับชมกันเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น capacitor นะครับ ของค่ายแคปเอ็กออนประมาณนี้นะครับผม ความจุนะครับ 2,200 UF หรือที่เรียกว่า 2,200 ไมโครครับผม กระแสไฟรับได้ 200 โวลต์ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงอีกตัวหนึ่งครับผม เหมาะในการประกอบ switching ในการประกอบ power supply นะเกี่ยวกับเครื่องเสียงเรานะครับผม 2,200 UF 200 โวลต์นะฮะราคาค่าตัวนะครับตัวนี้นะครับผม 110 บาทนะครับผม ตัวต่อมานะครับสำหรับ capacitor ตัวนี้นะครับผม ก็ความจุก็ 2,200 UF หรือที่เราเรียกกันว่า 2,200 ไมโครครับผม เป็นความจุ รับกระแสรับไฟได้ถึง 120 โวลต์นะตัวนี้ครับ ราคาค่าตัวก็ไม่แรงครับตัวนี้ครับผม ราคา 60 บาทครับสำหรับ capacitor 2,200 ไมโคร 2,200 UF รับไฟได้ 20 โวลต์นะตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่า ราคา ย่อมเยาสำหรับ ในการประกอบนะครับ อาจจะ switching หรือ ประกอบ เครื่องเสียงครับผม ตัวต่อมานะครับ นี่ผมแนะนำเลยครับผม เป็น capacitor นะครับผม หมื่นไมโครครับผม ที่เราเห็นกันเขาเขียนกันว่าหมื่น UF ตัวนี้หมื่น UF 100 โวลต์ครับผม หรือหมื่น ไมโคร100 โวลต์ครับผม ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ผมอยากนำเสนอเลยครับ แต่ไม่ใช่ค่ายของซัมบาแต่เป็นค่าย อื่นครับผม ราคาก็พอๆกันหรืออาจจะถูกกว่า ค่ายซัมบาครับผม ราคาค่าตัวสำหรับ capacitor ตัวนี้นะครับ อยู่ในราคา 135 บาทครับผม ตัวนี้นะครับเป็น capacitor 4,700 UF 4,700 ไมโคร 63 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็ หาซื้อได้ที่ร้านเก่งแอมครับผมนะ ใน Lazada ครับ ค่าตัวของ capacitor 4,700 UF 63 โวลต์นะครับ อยู่ในราคา 60 บาทนะครับ ค่าตัวก็ ไม่แพงจนเกินไปครับผมสำหรับ capa ตัวนี้ครับ สำหรับ capacitor นะ ตัวต่อมานะครับ ก็เป็น capacitor อีกสเปคหนึ่งครับ ที่ เอาไปขนานกันนะครับผมเยอะๆนะครับผม เป็น capacitor 3,300 UF หรือ 3,300 ไมโครครับผม 50 โวลต์นะ ที่เขานิยมกันไปแบบ ขนานกันเป็นตับเป็นตับนะฮะตัวนี้ครับผม เอาไปอนุกรมกันให้เป็นร้อยนะฮะตัวนี้ครับผม 3,300 UF 50 โวลต์นะครับผม นะ สำหรับค่าตัว ตัวนี้นะครับ อยู่ในราคาตัวละ 30 บาทครับผม ก็หาซื้อได้ร้าน เก่งแอมนะในช็อปใน Lazada นะครับผมเช่นเคยนะครับผม ก็เป็นคาปาอีกรุ่นหนึ่งครับที่ใช้กับ บอร์ดไดนะครับผมนะเป็น capacitor ที่ใช้กับบอร์ดไดนะครับ100 UF หรือ100ไมโคร100โวลต์นะครับผมตัวนี้ นะเห็นไหมครับตัวไดนะครับด้านล่างบอร์ดไดมันจะมี1คู่นะครับผมนะฮะ บอร์ดไดทุกรุ่นนะครับ bridge ของ AB bridge AB ธรรมดานะครับผมนะครับ100ไมโคร100โวลต์นะครับสำหรับตัวนี้ค่าตัวนะครับตัวนี้10ตัวนะครับ นะฮะ10ตัวนี้ราคา70 บาทนะครับผมตัวนี้ นะ100ไมโคร หรือ100โวลต์นั่นนะครับผม100ไมโคร100โวลต์หรือ100ไมโคร UF นะครับผม70 บาทครับ10ตัวครับผม สำหรับตัวนี้นะครับตัวต่อมานี่ครับก็เหมือนกันนะครับผม เป็นตัวเก็บประจุบอร์ดไดนะครับผมด้านล่างเห็นไหมครับผม นะจะมีคู่กันหรือบิด นะถ้าบิดก็จะมี4ตัวนะครับผมตัวนี้ นะบิดก็จะมี4ตัว ฝั่งบวก ฝั่งไดบวก2ฝั่งไดลบ2คู่ รวมกันเป็น4ตัวนะครับ2คู่ครับผม นะ หรืออาจจะไปใช้กับ อุปกรณ์ ค่าดีหรือ อื่นนะครับผมหรืออื่นๆอีกนะครับผมตัวนี้ ก็100นะไมโครหรือ100 UF นะครับ100โวลต์เช่นกันครับผม แต่ค่าตัวก็ลดลงมาครับผมตามคุณภาพนะครับ10ตัว นะ25 บาทครับผม สำหรับ ตัวต่อมานะครับ ก็เป็น capacitor 47 UF หรือ47 ไมโครครับผม400โวลต์นะครับตัวนี้นะครับผม ราคาก็ไม่แพงเช่นเคยนะครับหาซื้อได้ที่ ร้านเก่งแอม ใน Lazada ครับผม สำหรับค่าตัวนะครับของ capacitor 47 UF 400 โวลต์นะครับผม ค่าตัวอยู่ที่ตัวละ10 บาทนะครับผม สำหรับ capacitor ตัวนี้นะครับราคาก็ ไม่แพงครับผมนะครับ สำหรับ capacitor 47 UF 400 โวลต์ครับผมตัวนี้ครับ สำหรับ capacitor นะครับผม ตัวต่อมานะครับเป็นแบบ BP ครับผม capacitor 22 UF หรือ 22 ไมโคร 100 โวลต์ครับผม ตัวนี้สามารถกลับขั้วได้ครับผม หากเราไม่รู้ว่าถูกตัดแล้ว เราไม่รู้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เพราะเป็นแบบ BP ครับผม แบบไม่มีขั้วนะครับผม แต่เราซื้อไปใหม่แล้วก็ขั้วยาวก็เป็นขั้วบวกไปเลยครับผมสำหรับ capacitor 22 UF 100 โวลต์นะครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ตัวละ 10 บาทครับผม หาซื้อได้ที่ร้านเก่งแอมนะครับ ใน Lazada เช่นเคยนะครับสำหรับ capacitor ตัวนี้ครับผม ราคาไม่แพงครับ ย่อมเยาสินค้าคุณภาพแน่นอนครับสำหรับ capacitor ของร้านนี้ครับผมสำหรับ capa ตัวต่อมานะครับท่านผู้ชมครับผม เป็น capacitor 470 UF 450 โวลต์นะครับผม หรือที่เราเรียกกันติดปากก็ 470 ไมโคร ต้านทาน 450 โวลต์ครับผม ตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แพงครับผม ตัวละ 80 บาทครับผม ตัวนี้ครับผมใช้เกี่ยวกับงานนะ switching งาน power amp ของเราเช่นเคยนะครับสำหรับตัวต้านทานตัวนี้ครับผม หาซื้อได้ที่ร้านเก่งแอมใน Lazada นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในการนำเสนอ capacitor ครับผม คุณภาพเยี่ยมถูกตังดังดีเช่นเคยนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านเก่งแอมใน Lazada นะครับ คลิปนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับผม